No.
เราวันนี้กันด้วยนะครับวันนี้ผมเอคิวตี้สไตล์นะครับวันนี้เป็นเกมของ minecraft ใน minecraft อะไรอีกโอ้ยสอง part เลย แอล โอ แอล วันนี้อยู่กับตัวยาสุโอะเจอกับยาโอะใจเย็นๆอย่าเพิ่งทักทักในเกมมาก่อนก็ได้เพื่อนยังอยู่กับเพื่อนคนเดิมนะ ไมค์เขาไม่มีรู้สึกจะเล่นมอลไฟนะ
Minions have spawned.
<coughs> damage เราแปดสิบแล้วจ้ะแปลว่าคนนี้ไม่ได้ใส่ rune อะไรเลยแล้วใส่ rune เวทมาหืมหืมโดนเปิดตั้งแต่เริ่มเริ่มเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจหลมๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เจ้า first blood ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยสนใจเราด้วยเราไม่ได้ first blood นี้น้องน้ำตาแทบไหลรู้สึกยาโอะใกล้จะโดน เนิฟ แล้วนะแจ๊พวกที่เล่นยาโอะเป็นก็ทำใจนะครับเออหนึ่งหนึ่งทีก่อนเอื้อกเอาหิวจะตาลายอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเลยเว้ยมันจะหิวจนตาลายบ่อยไปไหมเงอะเงอะอะไรเงอะอะไร <coughs> นี่เราอยู่ทีมสีอะไรไม่รู้อะเอ่อสีฟ้าเดี๋ยวดูดเลือดจากคลิปก่อนบอกเราต้องใช้มาสเตอรี่ให้มันคุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มราคาทีวีไทยถุย
An enemy has been slain.
มันเอา Mastery Thunderlord มาจ้า
You have slain an enemy.
เป็นความเอ้ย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 เดี๋ยวร้องเพลงแล้วโดนลิขสิทธิ์นี่ร้องเลยเนี่ยได้ร้องจริงๆแน่เอ นี่ลืมบอกไปโอ๊ยแหลก เฮ้ย โอ้ยคงไม่เห็นแป๊บแป๊บ นี่ อย่างนี้ อย่างนี้ มาเตอร์รีเวลเจ็ด เวลเจ็ดเวลแปดปะเวลเจ็ดใช่ไหมเออลืมเมาหมดแล้วเออ ฝากแก๊งหน่อย ว้าย เลยเว้ย <coughs> เอ้ายังโดนอีกเหรอ เดินใหม่แป๊บ ยาโอะนี่เป็นตัวที่เดิน เลยวะอย่ายิงแต่เราสิเฮ้ย มินใครบอกว่าตีไม่เจ็บ คิดใหม่นะครับ คิดใหม่จากอันนี้แหละครับ
Ally has been slain. An enemy has been slain.
แพ้อย่างเงี้ย
Enemy double kill.
แจกกันแล้วอ่ะ ไม่รู้อ่ะเจอแต่พวกแจกๆทั้งนั้นเลย อื้อหลบได้ค่ะ ไรจ้ะหนู ลึกเกินแล้วลึกเกินแล้ว ดันลึกแล้วดันลึก
An enemy has been slain.
เขาเอา Thunder Lord มาเปล่าวะ ดูก่อน อืม Thunder Lord เอาไม่ได้ดูอะไรเลย
You have slain an enemy.
งานนี้ easy easy ชักโก้โฆษณาให้เขาหน่อย <coughs> โทษโอ้ยตอนนี้ เจ็บ ใครมีวิธีแนะนำเรื่องเกี่ยวกับตัวยาโอออกของอะไรอย่างนี้มาคอมเมนต์หน่อยนะครับ ยาโอเอาอะไรมาวะ วาร์ปกับแฟตไหม น่าจะใช่โอ้ เลือดไม่เต็มอ่ะ ฮะ เอกขึ้นเหรอโอเค เราเดี๋ยวเลยนะใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนขึ้นไปแล้ว เป็นความ แป๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตรงนี้ก็ยัง ละไม่ได้เหมือนกันเนี่ย งานนี้ งานนี้เมื่อกี้เนี่ยผม ได้เห็นว่า นี่ ทืนทืนทืน ฟาร์มแล้วก็ฟาร์ม what the fuck ล่อมาตรงนี้ล่อมาตรงนี้ กลางอ่ะก็น่าเป็นห่วงนะ ไม่ใช่เราทิ้งกลางไป แล้วมันเกิดอีหยังขึ้น ถ้าป้อมแตกขึ้นมานะเราจะโทษพวกนายเป็นคนแรกเลย รู้สึกมันจะรู้แล้วว่าเราขึ้นบน กลับไปเลยดันดัน อย่างนี้ล่ะจะหนู มาแล้วจ้ะ อย่าเพิ่งยกนะตอนนี้ ใจเย็นใจเย็น จับตัวยกได้เลยนะไอยาโอะเนี่ยรู้สึกจะเปาะแล้ว ช่วยหน่อย พอพอโดนยกทีเดียวนะตายนะอืมจบแล้ว พอพอพอ
Turret has been destroyed. Killing spree.
ว่าทำไมยาโอะต้องเดินเนิร์ฟรู้ละ มันก็แล้วแต่คนเล่นอ่ะว่าจะเล่นเกิดหรือเปล่า
Enemy killing spree.
แจกแล้วจ้า อ เอ็น อ เอ็น อุ้ย
Blade never gets any lighter.
นายมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อน ช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อย
No one is promised tomorrow.
ไอ้ รู้ว่าจะอัดอันติใส่เราแล้วสิ
This story is not
อย่างแรกที่ผมออกสแต็กชีตนะครับ คงไม่ต้องอธิบายเรื่อง skill เนาะ โอ้เกือบรอด
Ally has been slain.
โดนทุบหน้าสั่นเลยเมื่อกี้ นายเคยเล่นตัวนี้นายต้องรู้ skill พวกนี้ดีๆอ่ะ แล้วก็หลบดีๆ ตอนนี้โอ้ นายอยู่บนก็ได้ซับมาแล้วซับช่วยหน่อย
Is a lease only purpose.
Shut down.
ดูกะว่าจะลาด เอื้อกแหลก เอ่อมอไฟมังกรมังกรย่างไป พิมพ์หน่อยอย่าตามมา
Honor is in the heart, not the name.
เดี๋ยวตัว ยก
An ally has been slain.
มาไม่ทันวะเฮ้ย
An enemy has been slain.
โทษโทษมาไม่ทันนะ
Rampage.
ดันป้อมเลยดันดันดัน
One step ahead of the pack.
ดันไปเลยดันไปเลยจังหวะนี้เอาลุย หนี โทน่ามาช่วยซับแล้วแล้วเขาเข้าไปกลางดงเออโดนเปิดมาโดนเลยเออ อย่าลบหลู่ตัวนี้นะเฮ้ย damage ร้อยโอ้เยอะนะ ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
Poor
โดนไม่กี่ทีก็ถือชีวิตดับเลยอะ
Slain an Unstoppable. Has been slain.
เราว่าน่าจะ
You can't make twice.
เราว่าถ้าจะโดน nerf มันเราว่าโดน nerf เอ่อ ulti มั้งมันเร็วเกินเนี่ยห้าสิบวิเอง ของเขาเป็นร้อยวิเลยเราว่าน่าจะโดน nerf ตอนนี้คือเตรียมตัวเตรียมใจว่า จะไม่ได้เล่นยาโออีกแล้ว
Destroyed a turret.
ในแบบนี้ patch หน้าคงจะยากกว่านี้ ไอ้หยา เอาไปก่อนเลย เร็วเกิน
Blade never gets any lighter.
Enemy has been slain.
ถามว่า
Peace with yourself.
Amazing. An ally has been slain.
ไม่ซับ ขอโทษ ซับ เราดูแลนายไม่ดี
Just looking for a road.
ไว้อะไร แก ซูนะ หืม
Is a leaf's only purpose to fall?
เฮ้ย อย่างนี้โดน เอ เอฟ เค นะ <coughs> ลากมาลงล่าง ลากลากลากล่าง ลากลงมาล่าง ลากลงมาล่างให้ถึงเราก่อน ให้ถึงเราแล้วก็ยก หนึ่ง แล้วมันกันอันติไม่ได้อย่างนี้เราว่าไอตัวนั้นอะสมควรเนิร์ฟมากกว่า มากกว่ายาโอะด้วยซ้ำอะบอกตรงๆเลยนะ
Ally has been slain.
ตอนนี้ป้อมเรากับมันสูสีสูสีน่าจะแพ้งานนี้ ป้องกันไว้ป้องกัน กันโอ้แหม่พึ่งกัน
An enemy has been slain.
ป้อมไม่มีใช่ไหม
You have slain an enemy.
Sleep is for the guiltless.
Your team has destroyed a turret. You have slain an enemy.
อะไรจ๊ะ
Ally has been slain.
เดี๋ยวเลดเกมเราออกของแท้งนะ ไม่มีเวทใช่ไหมในที่นี้ เดี๋ยวต่อไปออกดูดเลือดแล้วก็ออกแท้งเลยนะ มีเหรอเวทตัวไหนวะ อ๋อ เออวะ เดี๋ยวออก โอเค ได้ เดี๋ยวออกดาบดูดเลือด ดาบสายฟ้าแล้วก็อันนี้ ตื่นตื่นตื่นกันเวทสี่สิบมันจะให้กูมากันเพื่ออะไร ไม่ได้เลย เหมือนจะได้ไม่ได้
Double kill. Double kill.
มาไฟ ลุย อือ น่าจะเป็นยาโอะยาโอะยังอยู่ ยาโอะยาโอะ ตอนนี้เราแลกป้อมได้ดี กลับก่อนกลับก่อน อันนี้หายเลย ยาโอะหายอะ
This story is not yet finished.
เพราะที่เราเดาน่าจะเป็นตัวนั้นน่าจะเป็นยาโอะ อ๋อกลับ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 เร็ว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  โป๊กอีกทีนึง ไอ้ยา ซับสวย
Enemy has been slain.
นี่แหละซับที่ชอบ อย่างนี้แหละซับ
Rampage.
ดูแลเพื่อนได้ดีมาก โอ้โหสุดยอด
The road to ruin is shorter than you think.
เดี๋ยวนายกนะ
Virtue is no more than illusion.
หมอไฟ เรารู้ว่านายแท้งอ่ะแต่ว่านั่นอ่ะ เรามาตรงนี้หน่อย เรารู้ว่าแหละว่านายอ่ะแท้ง เจ็บหนัก ฮิวหน่อยโซน่าฮิว
Easy part.
you know heal you know ฮิวอ่ะฮิว ฮิวเออนั่นแหละแตง หมอไฟนายเกิดยัง
My honor left a long time ago.
Has destroyed a turret.
อืมไม่ <laughs> ตลก
Just looking for a road.
พอก่อนพอก่อนพอก่อนถอยก่อนถอยก่อน เนี่ยถ้าโดนไอ้เมื่อกี้ยกนะอุ้ย เราเองล่างเราเอง ลุย ลุยเลย ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวมันมาหมดเนี่ย
The Wanderer isn't always lost.
Enemy has been slain. Double kill.
นี่ มาต้องอย่างนี้
Honor is in the heart, not the name.
อ เอ็น เลย เย้ จี จี ใครชอบกดไลค์ ใครชอบมากๆกดซับนะครับ วันนี้เอกผมเอกชุตติ้งสไตล์นะครับ วันนี้ ขอบคุณมากครับ